สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ทางช่องคนเกษตรนะครับ ได้ รับเครื่อง ทำกาแฟนะครับ เครื่องชงกาแฟนะครับ ก็เมื่อกี้เริ่มแกะไปนิดนึงนะครับนี่ตัวแถมครับท่านผู้ชมครับ อันนี้แถมครับเครื่อง ตัวบดนะครับบดกาแฟเครื่องบดกาแฟเป็น ใช้ไฟฟ้านะครับใช้ไฟฟ้า เมื่อกี้ก็แกะออกจากกล่องนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะทำ คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ ในเครื่องตัวนี้ก็มีตัวแถมครับเครื่อง นี่นะครับเป็นเครื่องบดกาแฟนะครับ ไม่ใช่แบบมือหมุนนะครับ ใช้ ไฟฟ้าแล้วก็ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ นะครับนี่คือมีใบพัดอย่างนี้ นี่แถมครับ เครื่องนี้ก็ราคา 1,990 บาทนะครับ ผมสั่งจาก Lazada นะครับ สั่งจาก Lazada มา อันนี้ตัวแถม อันนี้เป็นลักษณะเครื่องนี่นะครับ ตัวเครื่องก็เป็นยี่ห้อ SKG นะครับ เป็นเครื่องชงกาแฟ นะครับนี่ตามรูปที่ท่านเห็นนี่นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวมาเปิดดูครับในกล่อง หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็เนื่องจากว่าตอนนี้ กาแฟที่สวนคนเกษตร ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับมีคู่มือ มีใบรับประกันด้วยนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาคู่มือเป็น ภาษาไทยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาไทย ที่บอกว่าใช้ได้คืออ่านออกนะครับ <laughs> เป็นของบริษัท SKG Electric Group ประเทศไทยจำกัดนะครับ รับประกัน1ปีนะครับ เครื่องนี้รับประกัน1ปีนะครับ รับประกัน1ปี โอ้แพ็คมาดีครับ มีการกระแทกอย่างดี นี่นะครับ อุ้ย นี่ ออกมาเลยครับ นี่ออกแล้วครับ โอเคนะครับมาดูหน้าตาเป็นแบบไหนอย่างไร มาดูพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ เอามาลองทำกาแฟ นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ ทางสวนนะครับ กาแฟของที่สวนก็เริ่มให้ผลผลิตก็ปลูกไป100 กว่าต้น เริ่มให้ผลผลิตแล้วก็ จะมาฝึกคั่วแล้วก็จะมา ฝึกทำกาแฟสดนะครับ นี่ วันนี้ก็แถมนะครับ นี่ก็แถม ช้อนตักกาแฟแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เรียกอะไร ที่ กด กาแฟ <laughs> ก่อนที่จะลงเครื่องนะครับ อันนี้ถาดใส่กาแฟ ผมเรียกไม่ถูกมือใหม่นะครับมือใหม่ นี่ครับหน้าตาเป็นยังไง แถมมากับเครื่องนะครับ ติดมากับเครื่อง มันต้องใช้แหละครับ มันต้องใช้ แต่อันนี้มันต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ผมเรียกไม่ถูกนะครับนี่ตักผงกาแฟ แล้วก็อันนี้เวลาเรา เวลาเราจะชงกาแฟนะครับ เป็นอะไร นี่เป็นถ้วยสำหรับใส่กาแฟนี่นะครับ เวลาเราตักผงกาแฟใส่ในนี้แล้วก็นี่เขาเรียกว่า อะไรไม่รู้นะกดเข้าไปแบบนี้นะครับก่อนที่จะใส่ในเครื่อง เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับนี่ให้มาหนึ่งอย่างละหนึ่ง เอาไปครับมาเปิดดูเครื่อง นี่ตัวนี้นะครับตัวที่เราจะใส่กาแฟนะครับโอ้นี่แถมมานะครับมันมีอยู่แล้วข้างในตัวนึงแล้ว อันนี้แถมมานะครับแถมมา ใช่ ให้มาสองตัวนะครับ ในนี้มันมีอยู่แล้ว นี่นะครับนี่ นี่ โอเคนะครับเข้าใจอันนี้มากับเครื่อง กดปึ๊บ นี่ มีร่องอยู่นิดนะครับ ทีนี้มาเปิดดู หน้าตาตัวเครื่องเป็นแบบไหนเอ่ย เป็นแบบไหนเอ่ย พอฟังดูก็เป็นพลาสติกนะครับ ปัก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  เป็นเนื้อพลาสติก โอ้สวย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  โอเคนี่เป็นแท้งน้ำ ที่ใส่น้ำนะครับแท้งน้ำ โอเค ต้องนั่งแล้วครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นตัวแท้งน้ำนะครับ แท้งน้ำที่ใส่น้ำนะครับ ที่ใส่น้ำใส่แบบไหนไม่รู้นะครับ นี่มาแล้วนะครับ นี่ ใส่ น้ำตรงนี้นะครับนี่ที่เติมน้ำ แล้วมาเปิดมา อ๋อนี่เปิดขึ้นนะครับ ผมยังไม่ได้อ่านคู่มือนะครับมั่วๆไป เติมน้ำนะครับ ก็ปิดน้ำ โอเคก็ใช้ได้อยู่ครับนี่ถาดรอง นะครับนี่ถาดรองนี่ก็สามารถที่จะแกะได้นะครับนี่เดี๋ยวมีผ้าเทปติดอยู่ โอเค ได้นะ ทีนี้เวลาเราลองแก้วกาแฟ นี่มีถาดนะครับ โอเคนะครับนี่เป็นอย่างนี้ โอเคนี่ อันนี้ก็เสียบปลั๊ก ถือว่าสวยนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ทำงาน สวิตช์เปิดปิด นะครับก็ไฟเขียวก็คงจะใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือสตีมนมอะไรแบบนี้นะ ที่เปิดเครื่อง นี่เวลาเราจะชงก็บิดมานี่ ประมาณนั้นครับผมจำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเขาเรียกอะไรสตีมนมเนาะ นะครับ นี่ครับ มันต้องอยู่นอกข้างนี้นะครับ ไอตัวตีนมนะครับอันนี้ก็เวลาเราใส่กาแฟ ประมาณนี้ก็ใส่ตัวเครื่อง ผมลองดูก่อน โอเคนี่นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองทำนะครับครับโอเคครับสำหรับเครื่องชงกาแฟ อัตโนมัตินะครับเป็นการรีวิว สั่งมาจาก Lazada ยี่ห้อ SKG นะครับ เดี๋ยววันต่อๆไปนะครับผมจะลองทำกาแฟนะครับตั้งแต่คั่ว วิธีการคั่วเมล็ด วิธีการเก็บเมล็ดจากสวน การคั่ว การชงนะครับ ก็คอยติดตามนะครับฝากด้วยนะครับ เรื่องราวของกาแฟกับสวนคนเกษตรจชต.อีกหนึ่งเรื่องราวที่จะนำเสนอนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ